รถกระบะสองรุ่นมาเทียบกันนะเป็นรุ่นสี่ประตูเกียร์ออโต้ เซ็ตวิกเตอร์ทั้งหมดเลยกระจังหน้าวิกเตอร์สเกิร์ตกันชนด้านล่างวิกเตอร์นะครับ ฟอร์ดเป็นรถที่แต่งแล้วหล่อแล้วดูดุอยู่แล้วนะครับเข้มๆแบบนี้ด้วยการใส่ชุดให้มันบึกเบิ้ลรุ่น Stormtrak พี่จะได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือน Raptor เลย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามันจะเป็นหกจุดเพราะมีระบบช่วยจอด สองจุดศูนย์ ในตัวเกียร์ e-shifter ไฟฟ้า GT กอล์ฟตะวันสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์กันอีกนะฮะหนึ่งครั้งในวันนี้มีรถกระบะสองรุ่นมาเทียบกันนะเป็นรุ่นสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเราให้ดูเทียบกันระหว่างตัวรุ่นเริ่มต้นกันเลยในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส แล้วก็เป็นรุ่นตัวท็อปสุดในรุ่น Stormtrak สี่คูณสอง นั่นเองนะฮะ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยพี่ๆจะได้รถกระบะทรงสวยๆแต่งหล่อๆแบบนี้ในราคาเริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทส่วนในรุ่น Stormtrak ตัวสีขาวนะครับราคาหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทราคาใหม่ปรับเพิ่มอีกแล้วนะสำหรับ Ford เรียกว่าซื้อไปไม่ดอยนะขึ้นทุกปีนะขึ้นทุกหกเดือนเลยไม่รู้ขึ้นอะไรนักหนาสำหรับพี่ๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปความหล่อนะความเท่ของรถแต่ละคันนะครับยังไงพี่ก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งของช่องก๊อฟไว้ด้วยนะครับแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มีการตลอดทั้งปีเลยไปไปชมรถกันครับเอามาดูกันนะครับถ้าพี่จะเน้นทรงเน้นหล่อบอกเลยว่ารถ Ford นั้นแต่งหล่อในทุกรุ่นแล้วก็ทุกแบบจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้ เอ็กซ์ แอล เอส สีดำ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้สี่ประตูยกสูงหล่อๆนะอันนี้คือการตกแต่งใส่ในเรื่องของชุดวิกเตอร์เพิ่มเข้าไปนะครับเซ็ตวิกเตอร์ทั้งหมดเลยกระจังหน้าวิกเตอร์สเกิร์ตกันชนด้านล่างวิกเตอร์นะครับใส่ใส่คู่กับตัวชุดครอบไฟหน้านะคิ้วล้อเป็นแบบวิกเตอร์เซตของเขานะจากตัววิกเตอร์ body kit design นะพี่ก็จะได้ทรงหล่อแบบนี้ในรถสี่ประตูซึ่งกระบะฟอร์ดเป็นรถที่แต่งแล้วหล่อแล้วดูดุอยู่แล้วนะครับเข้มๆแบบนี้ด้วยการใส่ชุดให้มันบึกเบิ้ลดูทะมัดทะแมงแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อที่ใส่ให้เป็นแนวออฟโรดมากขึ้นคือซุ้มล้อขนาดหกนิ้วเป็นแบบสี่เหลี่ยมของชุดวิกเตอร์นั่นเองนะฮะแล้วก็อัปเกรดในเรื่องของตัวช่วงล่างเข้าไปนะใส่เรื่องของชุดยกเพิ่มเพราะว่าเราจะทำล้อให้มันใหญ่ขึ้นนะล้อเดิมของชุด เอ็กซ์ แอล เอส เป็น สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ สิบเจ็ด นิ้วออฟเป็นออฟศูนย์นะออฟตัวล้อมันไม่ลบแบบนี้นะครับเป็นออฟศูนย์ สิบเจ็ด นิ้วแล้วก็ยางก็อีกแบบหนึ่งพอเราจะใส่ให้มันเป็นออฟโรดให้มันโหดขึ้นโดยการอัพล้อให้เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วตัวเนี้ยตัวนี้ออฟเซ็ตลบไปที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ยางใช้เป็นยางเขาเรียกว่ายางแบบออฟโรดด้วยนะเบอร์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ ใส่เข้าไปแบบนี้ ตัว สามสิบสาม เนี่ยคือขนาดนะจากจุดต่ำสุด ไปถึงสูงสุดเนี่ยสามสิบสาม นิ้ว สิบสองจุดห้า คือขนาดของหน้ายางนะฮะ สิบสองจุดห้า นิ้วก็ซีไปแล้วฟุตกับอีกหน่อยนึงนั่นเองนะครับตัว อาร์ ยี่สิบ ก็คือวงล้อที่จะมารัดกับตัวยางนั่นเองรัศมีคือ ยี่สิบ นิ้วนะฮะนี่คือเซตที่เลือกใช้พอใช้แบบนี้ความสูงวงของตัวล้อมันเยอะขึ้นถ้าเราไม่ยกนะถ้าไม่ยกแบบนี้นะครับเวลาใส่ไปเนี่ยมันเลี้ยวไม่พ้นแน่นะจะเลี้ยวจะถอยติดซุ้มติดอะไรหมดนะครับต้องปาดอะไรเยอะแยะวุ่นวายงั้น ถ้าจะแต่งแบบนี้ทำเป็นทรงออฟโรดด้วยนะครับมีการยกขึ้นก็ต้องอมีการเปลี่ยนล้อผู้ผิดนะก็ผู้ผิดมีการเปลี่ยนล้อทำเป็นทรงออฟโรดก็ต้องมีการยกนะครับถ้าจะใส่ชุดนี้ล้อติดออฟเซ็ตลบใส่ยางเบอร์สามสิบสามลูกค้าถามเลยว่าแบบเดิมได้ไหมบอกเลยไม่ได้นะฮะพี่ขับไม่ได้มันใส่มันใส่ได้แต่พี่ขับไม่ได้เวลาเลี้ยวเวลาถอยต่างๆมันติดซุ้มหมดนะครับมันแต่งแล้วมันวุ่นวายมันต้องปาดเยอะน่าเกลียดรถไม่ได้ทรงไม่สวยนะฮะก็ต้องใส่ชุดนี้ยกขึ้นสองนิ้วนะแล้วพอยกขึ้นเสร็จเนี่ยต้องใส่เลยไอ้แดงๆนี่คือปีกนกปรับองศานะถามก็ว่าไม่ใส่ได้ไหมมันก็ไม่ได้อีกอะ คือถ้าไม่ใส่แล้วใช้ปีกนกเดิมอะองศามันการให้ตัวของล้ออะมันไม่มันไม่มันไม่ระนาบกันนะครับเขาเรียกว่ามุม camber ของล้อมันไม่สมานกับตัวถนนงั้นเวลาวิ่งอะ ล้อมันจะเอียงแบบนี้สิ่งที่เกิดเลยนะครับหน้ายางมันจะสึกไม่เท่ากัน พี่จะเปลี่ยนยางเร็วมากหรือต้องสลับยางบ่อยมากนะครับการเลี้ยวต่างๆเรียกว่ามันไม่คุ้มเงินยางหนึ่งเส้นพี่ใช้ประสิทธิภาพของมันอายุของมันได้ไม่เต็มที่งั้นพี่ต้องใส่ปีกนกปรับองศาเพื่อให้ camber มุมของล้อมันเสมอกันการขับขี่จะได้ดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับมีตัวยกใส่ก้อนหนุนไปโช้คเดิมยังได้อยู่ยกสองนิ้วยังใส่โช้คเดิมได้อยู่แต่ถ้าพี่อยากยกสามนิ้วพี่ต้องเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับอย่างตัวนี้ยกสอง นะสปริงเดิมได้เลยนะครับใส่ก้อนหนุนเข้าไปสองนิ้วสปริงเดิมโช้คเดิมได้เลยจบเปลี่ยนปีกนกนี่คือจบเลยถ้าพี่ได้ยกนะใส่แค่นี้พอแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ต้องมีการเปลี่ยนปีกนกอ่าไม่ใช่เปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับต้องเปลี่ยนเป็นแบบของแต่งลูกหมากกันโคลงที่มันสั้นลงกว่าเดิมจากโรงงานนะครับเพื่อลดการกระแทก จากชุดที่เรามีการปรับแต่งในการยกขึ้นนะงั้นรายละเอียดของรถยกที่เป็นออฟโรดนะครับมีรายละเอียดเหมือนกันไม่ใช่ว่าแต่งยังไงก็ได้นะที่ไหนแต่งแต่งได้หมดแต่พี่จบไหมนะครับรถมีปัญหาสเต็ปใช้ไปแล้วเกิดปัญหาจุกจิกหรือเปล่านะถ้าแต่งที่กอล์ฟนี่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราชำนาญแล้วก็เรื่องแบบนี้เราแต่งกันมาเยอะปัญหาที่เคยเกิดเราถูกการแก้ไขแล้วก็การเรียนรู้มาทั้งหมดแล้วนะครับอยากแต่งอยากหล่ออยากจบก็มาที่กอล์ฟได้เลยนะอันนี้คือแต่งแบบทรงออฟโรดด้วยชุดของวิกเตอร์นะด้านบนก็เป็นสกู๊ปทรงฟิตเข้าไปนะครับสกู๊ปทรงฟิตสีดำรูปม้าตรงนี้เลือกได้นะพี่ชอบม้าดำม้าแดงม้าเทาแล้วแต่ตามใจเลือกสั่งมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวก๊อฟทำสีให้ทั้งหมดตัวนี้ลูกค้าขอเป็นม้าสีเทา ยืน base ตัวตัดด้วยกับตัวดำด้านนะครับแล้วก็ตัวสีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวสกู๊ปเนี่ยให้เป็นสีตัวดำเงาของตัวรถหรือว่า Absolute Black นั่นเองนะฮะแล้วก็มีการติดตัวฝากระโปรงหน้าคำว่า Ranger เพิ่มเติมเข้าไปให้เหมือนกับตัวรุ่นใหญ่ในรุ่น Stormtrak นะฮะก็ถูกติดตั้งตรงนี้เข้าไปได้นะตัวนี้กระจังเปลี่ยนใหม่ไฟสีขาว สาม จุดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ Daytime ของชุด Victor นะตัวไฟหน้าของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยพี่ก็ได้เป็นไฟออโต้อยู่แล้วนะ Ford ให้ไฟออโต้ทุกรุ่นเลยตัวนี้เป็นหลอด แอล อี ดี ในโคม multi reflector มีหลอด แอล อี ดี อยู่ในนี้นะครับชุดไฟสูง ชุดไฟหรี่นะแล้วก็ชุดไฟต่ำเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับตัวไฟเลี้ยว Daytime มาให้ครบหมดพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยในราคา แปดแสนเก้า หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนเครื่องยนต์พี่ได้ไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์เดี่ยวเทอร์โบตัวเดียวนะฮะเทอร์โบตัวเดียวแต่ว่าการประหยัดน้ำมันดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนของ Ford นะครับเสียงของตัวเครื่องเงียบลง เพราะว่าพัดลมหน้าเครื่องเป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าขนาดใหญ่นะฮะทำให้ลดให้ลดเรื่องของตัวโหลดตัวอุปกรณ์ไฮดรอลิกของตัวสายพานเครื่องยนต์ลงนะครับทำให้เครื่องยนต์มันเดินได้เรียบขึ้นเงียบขึ้นนะฮะประหยัดน้ำมันมากขึ้นในชุดใหม่ของตัว Ford Ranger นั่นเองมาถัดไปที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมก็ตัวลายสติกเกอร์ลายโคนนะครับตัวนี้แถมให้อยู่แล้วมีให้ หกสิบเจ็ดสิบ แบบอ่ะพี่อยากได้แบบไหนจะเอาชื่อพี่ชื่อลูกชื่อหลานชื่อหมาชื่อแมวเอารูปน้องหมาน้องแมวที่รักมาติดสติกเกอร์ให้ก็ได้นะครับมีแบบส่งแบบมาเดี๋ยวทำ draft ให้พวกพี่ได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนอีกอันนึงที่เพิ่มไปเป็นตัวเรื่องของ roll bar นะตัวของ Warrior ใส่ตัว roll bar Warrior เข้าไปนะครับตัวนี้ของ Hamer ตัว roll bar เขาก็จะมีในเรื่องของไฟเบรกดวงที่สามให้อยู่แล้วนะฮะกับตัวสปอตไลท์ไฟถอยอยู่ด้านบนนะติดตั้งเข้ามาในชุดเหล็กของตัว Hamer ซึ่งงาน Hamer เป็นงานมาตรฐานเขาเรียกว่าเป็นงาน global แล้วกันนะครับ คือมันถูกขายทั่วโลกมีศูนย์วิจัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับผ่านมาตรฐานของตัวออสเตรเลียงั้นออสเตรเลียเป็นประเทศที่เข้มข้นในเรื่องของชุดออฟโรดมากเพราะว่าบ้านเขาใช้เรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในการใส่ชุดเหล็กชุดออฟโรดในการกันกระแทกของเรื่องจิงโจ้ต่างๆที่บ้านเขาเยอะมากนะครับเขาจะเน้นมาตรฐานในเรื่องนี้ทั้งหมดว่าต้องรักษาตัวรถได้โดยที่ไม่ทำให้กับตัวรถเกิดปัญหาบิดเบี้ยวงั้นติด Hamer ไปคือจบเลยมาตรฐานมันผ่านเรื่องสีมันผ่านคุณภาพมันได้แน่นอนนะฮะ อ่ะแล้วก็ไฟท้ายท้ายทำอะไรไหมไฟท้ายเดิม เอ็กซ์ แอล เอส นะฮะตัวนี้ไม่ได้ทำนะครับไฟท้ายเดิมๆใส่ชุดครอบไปแค่นี้ก็มีมิติแล้วกันชนท้ายจากโรงงานนะครับเป็นสีตามตัวรถตรงนี้ก็ปิดเริ่มเพิ่มนะติดเพิ่มในเรื่องของกาบฝาท้าย นะเว้าโลโก้เข้าไปเพราะว่าตรงนี้มันมีกล้องมองหลังอยู่นะฮะในตัวของตัวรถที่มากับโรงงานนะฟังก์ชันนะ FORD นะครับดำเงาตัดดำด้านนะแบบนี้นะฮะเว้ามา อักษร Ranger ด้านหลังนะ สาม ดี ติดเพิ่มไปให้มันดูนูนขึ้นมานะนี่คือการตกแต่ง นะของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะอีกครั้งหนึ่งนะสี่ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ราคาใหม่เริ่มสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาเพิ่มมาปรับมาตรฐานทุกอย่างเป็นยูโรไฟแล้วเรียบร้อยนะในนี้ในรุ่นของตัวสีดำเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูเทียบคือรุ่นใหญ่ตัวท็อปเลย ในส่วนของตัว Stormtrak สีขาวด้านหลังนะแต่งหล่อเหมือนกัน Ford แต่งหล่อทุกรุ่นอยู่ที่งบพี่เลยพี่มีงบเท่าไหร่อยากแต่งแบบไหนนะครับมันได้หล่อหมดเลือกสมรรถนะไปแล้วกันนะมาต่อกันอีกคันหนึ่งนะในรุ่นท็อปของตัว Stormtrak ขับสองนะ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเมื่อกี้แปดเก้าเก้านี้หนึ่งสองแปดเก้านะครับราคาต่างกันอยู่ประมาณตั้งตีกลมๆแล้วกันจำง่ายๆ สามแสน บาท สามแสน บาทที่มันต่างเอาออปชั่นตัวรถก่อนนะนะที่พี่ได้เพิ่มกันนะครับออปชั่นตัวรถในรุ่นนี้ที่พี่จะได้เลยมาถึงหัวใจหลักแน่นอนนะครับหัวใจหลักของการขับรถก็คืออะไรเครื่องยนต์และเกียร์นั่นเองนะฮะตัวนั้น เทอร์โบเดียวเกียร์หก speed นะตัวนี้เทอร์โบคู่ เกียร์ สิบ speed เป็น สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร มี flat torque ที่กว้างขึ้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อย รอบถึง สองพันสามร้อย รอบ ก็ทำให้อัตราเร่งแซงการต่อเกียร์ต่างๆนะครับ อัตรา torque แรงบิดต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะจากเทอร์โบ สอง ตัวลูกเล็กหนึ่งนะครับลูกใหญ่ หนึ่งทำงานในรอบเครื่องที่ต่างกัน ในเรื่องของรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนี่คือเครื่องยนต์นะซึ่งขนาด ซีซีนะเท่ากันนะ สองพัน ซีซีเทอร์โบทั้งคู่ แต่ต่างกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ตัวนี้ สองร้อยสิบนะแรงบิดตัวนั้น สี่ร้อยห้า นิวตันนะตัวนี้ ห้าร้อย นิวตันนะครับแล้วก็เกียร์ หก speed กับเกียร์ สิบ speed เป็นระบบอัตโนมัติทั้งคู่ แต่ฟังก์ชันในเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์นะครับเหมือนกันเป็นตัวมีโหมดตัว M เล่นเเรื่องของเกียร์ได้นะครับ เพียงแต่ว่าในรุ่น Stormtrak พี่จะได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือน Raptor เลยเขาเรียกว่าเป็นตัว Raptor เวอร์ชันตัวเล็กแล้วกันนะ Raptor เวอร์ชันแบบเน้นหล่อนะครับไม่ได้เน้นลุยเรื่องของช่วงล่างเวอร์วังอะไรเหมือน Raptor นะครับก็จะได้ไฟ Matrix แอล อี ดี เข้ามาเนี่ยแบบนี้นะครับไฟแบบ Raptor Matrix ไฟอัจฉริยะ เปิดปิดออโต้เปิดปิดไฟสูงต่ำออโต้นะครับตัวไฟลูกแก้วเนี่ยพลิกขึ้นพลิกลงปรับองศาได้นะมีระบบป้องกันไฟแยงตาฝั่งตรงข้ามนะครับมีระบบในเรื่องของเพิ่มแสงในวงเลี้ยวนะครับตัวต่างๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของไฟสูงไฟต่ำเนี่ยสามารถโฟกัส scope ได้นะครับ มันสามารถรวมแสงกระจายแสงได้นะมีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่นะฮะด้านหน้าดูกล้องกล้องบนกระจกนะครับเรดาร์มันตรวจจับหมดเลย แล้วก็จะมีไฟตัวนี้นะครับเป็นตัวไฟ ช่วยสปอตไลท์ของไฟสูงอีกทีหนึ่งมันจะติดก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟสูงนะจะมีสปอตไลท์ตัวนี้นะครับวิ่งส่องไปอีกเพื่อทำให้ cut off ของไฟสูงมันชัดเจนมากขึ้นนะในรุ่น Stormtrak ตัวนี้ที่พี่จะได้ไปนะฮะต่างกันจากตัวนู้นนะ แล้วก็ฟังก์ชันกล้องไม่ได้แค่มีกล้องหลัง ตัวนี้จะได้กล้อง สามหกศูนย์ ทั้งหมดเลยนะครับมีกล้องหน้า นะกล้องด้านหน้า สามหกศูนย์ ใส่เข้าไปกล้องข้างกระจกกล้องด้านหลังนะครับมี Bird Eye View ให้นี่คือที่ได้ความต่างเข้ามานะครับแล้วก็เรื่องของระบบเรดาร์กล่องเรดาร์จะถูกย้ายมาติดตั้งตรงนี้แล้ว ปกติมันอยู่ข้างในนะพอเราแต่งชุดเหล็กแต่งนู่นนี่นั่นนะครับก็ได้ย้ายประกอบมาเอาเรดาร์มาไว้ด้านหน้านะครับแบบนี้มันจะได้ไม่บังการการทำงานของเรื่อง Adaptive Cruise Control เซนเซอร์ต่างๆนะครับทำได้เหมือนเดิมนะตำแหน่งกล้องเหมือนเดิมตำแหน่งเรื่องของเซนเซอร์นะติดตั้งให้เหมือนเดิมในชัวตัวของชุดเหล็ก Hamer จะถูกออกแบบเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งในเรื่องของตำแหน่งการติดเซนเซอร์นะครับงั้นการติดตั้งชุดเหล็กแบบนี้ตัว Hamer นะ King Series Atlas ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้เหมือนเดิมนะที่มีมาให้ตัวรถเตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรกด้านหน้าตรวจจับคนเดินถนนนะครับควบคุมรถให้อยู่ในเลนควบคุมรถให้อยู่ตรงกลางเลนนะครับ Auto Centering นะ Adaptive Cruise Control การ รักษาระยะห่างแบบแปรผันถึง Stop and Go คือจุดหยุดนิ่งเลยนะครับเบรกให้เราเร่งให้เราได้หมด ตรงนี้ฟังก์ชันทำครบได้หมดเลยนะฮะมาอีกจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามันจะเป็น หก จุด เพราะมีระบบช่วยจอด สองจุดศูนย์ ในตัวเกียร์ e-shifter ไฟฟ้านะช่วยจอดแบบไหนถอยเข้าซองให้เราได้เลย ไม่ต้องบังคับพวงมาลัยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์มีปุ่มฟังก์ชันกดในรถนะครับอยากดูว่า มันกดแบบไหนมันเปลี่ยนแบบไหน search ในช่องก๊อปได้เลยนะระบบช่วยจอด สองจุดศูนย์ ในช่องก๊อปมีอธิบายวิดีโอไว้ได้หมดแล้วนะครับกดดูในช่องก๊อปได้ มาถึงช่วงล่างกันบ้างนะครับ step เดิมเลย อยากใหญ่ขึ้น ก็ต้องยกนะยกสอง ใส่ปีกนกเข้าไป ตัวนี้ใส่เป็นของออปชั่นนะครับปีกนกปรับองศา up size ยางมันใหญ่ขึ้นกว่าล้อเดิมนะ ใส่ตัวเดิมมันติดแน่นอนก็ต้องยกขึ้นแบบนี้ใส่ปีกนกด้วย เพราะการยกเมื่อกี้บอกไปแล้วคันเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นตัวลายมาเวลสีดำนะของแวมไพร์แล้วก็ใช้เป็นยาง Toyo Open Country อาร์ ทรี นะซีรีส์ของยางก็เป็นแบบไซส์ใหญ่เลย คือเป็นเบอร์ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เบอร์นี้ถ้าเทียบกับเบอร์ไซส์ยางออฟโรดก็อยู่ประมาณเบอร์ สามสิบสี่ ตีเป็นเบอร์ สามสิบห้า ก็ได้นะครับไอ้คันเมื่อกี้เบอร์ สามสิบสาม ตัวนี้ก็ตีเป็นเบอร์ สามสิบห้า แต่ตัวซีรีส์ของยางตัว อาร์ ที ก็เป็นเบอร์ สามศูนย์ห้า อ่านได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโย อาร์ ที ซีรีส์ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ก็เป็นยางไซส์ออฟโรดขนาดใหญ่นะครับ ยาง อาร์ ที ก็วิ่งดีทั้งถนนเรียบ on road off road อยู่แล้ว เสียงน้อยกว่า เอ็ม ที นะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้ความเร็วได้มากกว่า เอ็ม ที นะครับ แต่ว่าก็น้อยกว่าตัว เอ ที นิดนึง มันอยู่ขั้นตรงกลางนะครับ มันจะเป็น เอช ที เอ ที อาร์ ที เอ็ม ที นะครับ ก็เลือกเอาว่าเราจะใช้ยางในซีรีส์แบบไหน ซึ่ง อาร์ ที จะเขาเรียกว่าแนวในบ้านเราพื้นที่ในการวิ่งก็จะอเนกประสงค์มากกว่า เสียงรบกวนน้อยกว่า ใช้ความเร็วได้สูงมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น สามจุดสาม แบบ เอ็ม ที ตัวนี้เลย นะ คันเมื่อกี้นะครับ เสียงรบกวนก็จะเยอะขึ้นนะ เสียงรบกวนเยอะขึ้น การวิ่งใน speed ความเร็วสูงก็ใช้ได้ไม่มาก เพราะว่าตัวสเปคของยางมันกำหนดให้ไม่เกินที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มไม่ไม่ปลอดภัยแล้ว แต่ถ้า อาร์ ที ยังที่จะใช้ speed ที่เยอะกว่านั้นได้นะครับ ก็เลือกซีรีส์ให้มันเหมาะสมแล้วกัน ตัวนี้ก็เป็นอีก แบบหนึ่งนะครับที่แนะนำให้ใส่นะในบ้านเราค่อนข้างจะครอบคลุมกับนิสัยการขับขี่ของคนไทยได้มากกว่านะครับ นี่คือการตกแต่งไปอ่ะจุดอื่นๆที่มีการเปลี่ยนนะของคันนี้ก็เป็นบันไดข้างนะครับ ติดเป็นสองตัว Shadow Series ของตัว Hamer ติดตั้งเข้าไป กระจกเมื่อกี้ที่ก็บอกนะ กล้อง สามหกศูนย์ ติดตั้งกระจกซ้ายขวา มีเตือน blind spot ที่กระจกข้างนะครับ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนตัวนี้จะแปลกกว่าเขาในรุ่น Stormtrak เขาเรียกว่า adjustable ตัวราวหลังคา มันสามารถที่จะตั้งปรับองศาได้นะครับ ตัวนี้มันสามารถที่จะเปิดได้นะตัวนี้ยกขึ้น ปุ๊บแบบนี้นะฮะยกเสร็จแล้ววางขวางไปฝั่งนู้นนะ ขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาปุ๊บมันก็ได้ที่วางสัมภาระที่เป็นแบบไขว้นั่นเองนะครับ มันก็จะไขว้มา พอไขว้เสร็จทำอะไรได้ แล้วเราก็จะสามารถวางเขาเรียกว่าอุปกรณ์สิ่งของต่างๆ ที่เป็นแบบด้านยาวได้ เพราะมันปรับกับตัว sport bar ด้านหลังที่เป็นแบบปรับได้ นี่ตัวนี้ นะ ปรับได้ห้าระดับเนาะเราก็ดันนะว่าเราจะปรับที่ระดับไหนนะครับ ปรับเสร็จแล้วเราก็ตั้งในตรงนี้มันจะสามารถที่จะดีดขึ้นมาได้อีกนะครับ แบบนี้นะด้านหน้าวางขวางตัวนี้วางขวางปุ๊บก็พาดเลย เป็นพวกไม้พวกเหล็กงานอลูมิเนียมต่างๆนะครับ เข้าไซต์งานหรือไปท่องเที่ยวนะพาดพวกเรือคายักด้านบนนะครับ หรือจะแบกจักรยานขึ้นมอเตอร์ไซค์ออฟโรดแล้วแต่เลือกเลยนะ นี่คือสไตล์ของ Stormtrak ในการใช้งานนะครับ อ่ะไปต่อกันจุดอื่นนะครับดัน roll bar เก็บก่อน บึบแค่นี้นะฮะนี่คือความเป็น Stormtrak มีแค่รุ่นนี้เท่านั้นที่จะเป็นราวหลังคาแบบปรับได้นะครับ sport bar ด้านหลังแบบปรับได้นะในรุ่นของตัว Stormtrak แล้วตอนนี้ที่เห็น แผ่นปิด กระบะท้ายนะครับติดตั้งเพิ่มไม่ได้มาจากโรงงานเลือกใช้เป็นของ Hamer นะครับใช้เป็นตัว roller shutter ไฟฟ้าของ Hamer นะครับปิดแล้วช่วยอะไรได้บ้างนะครับแน่นอนสัมภาระด้านหลังมันอเนกประสงค์มากขึ้นนะขับไปฝนตกฝนตกก็ไม่ต้องกลัวที่มันจะเปียกแล้วเถอะมันเข้าไหมมันเข้านะมันกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันประมาณสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็จะซึมตามขอบนิดหน่อย นั่นเองแต่ก็ดีกว่าไม่ปิดเลยแต่สิ่งที่ได้แน่ๆเลยเรื่องของการประหยัดน้ำมันมันเพิ่มขึ้นนะในการวิ่งระยะไกลนะครับเพราะว่าระบบของตัว Aerodynamic มันจะลงข้างหลังเลยมันจะไม่มีย้อนในกระบะนะครับตัวนี้ก็ปิดช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะเก็บสัมภาระต่างๆปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวของ roller shutter ไฟฟ้าอ่ะตัวด้านหลังของตัวรถนะฮะ ตัวนี้ที่ต่างในเรื่องของไฟท้าย ไฟท้ายถ้ามองไปนะครับจากกล้องเนี่ยเขาเรียกว่าไฟ Full แอล อี ดี นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะไฟหรี่ต่างๆ แอล อี ดี ครบเซตเลยมีเรดาร์ด้วย Rear Cross Traffic Alert นะครับเรดาร์ยิงเตือนขณะถอยออกจากซองจอดรถนั่นเองนะครับก็เพิ่มฟังก์ชันเข้ามานะเซ็นเซอร์ด้านหลัง หก จุด กล้องมองหลัง สามหกศูนย์ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัวตัวของ Hamer นะฮะกันชนท้าย Hamer Nova Series พร้อมตัวปากนกแก้วนะครับแผงบอลของตัว Hamer นะไว้ลากจูงจะลากเรือรถบ้านอะไรแล้วแต่อยากจะลากลากได้หมดแบบปลอดภัยการดีไซน์ต่างๆออกแบบให้เข้ากับตัวจุดยึดของแชสซีตัวรถนะครับงั้นการใช้งานลากจูงใช้งานดึงจะไม่มีผลกระทบกับตัว body ตัวรถเลยนะครับนี่คืองานออกแบบของตัว Hamer นะฮะติดตั้งเพิ่มตัวนี้เสียเงินเพิ่มทั้งหมดนะ อะไรที่พี่เห็นเป็น Hamer นะครับจ่ายตังค์หมดนะพี่ไม่มีแถมนะครับเพราะว่ามันแพงมากนะ นี่คือด้านหลังของเขานะครับกล้องสามหกศูนย์ต่างๆนะเทคโนโลยีด้านหลังนะครับที่บอกเข้าไป ส่วนลายสติกเกอร์ที่เห็นตัวนี้เป็นลายสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะของรุ่น Stormtrak ก็จะเป็นลายสติกเกอร์แบบนี้ นะครับสติกเกอร์ทรง Stormtrak สีขาวขีดๆนะนะฮะตัวนี้ก็ ฝาถังน้ำมันนะซุ้มล้อทำออกแบบมาเว้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เปิดแล้วก็เติมเข้าไปได้เลยนะครับน้ำมันเนี่ยใช้เป็นดีเซลถึงตัว บี ยี่สิบ ก็คือน้ำมันดีเซลทุกประเภทนั่นแหละบ้านเรามันเต็ม max ที่ บี ยี่สิบ ก็เท่ากับมันเติมได้หมดเลยดีเซล บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ นะครับรองรับได้หมดเติมผสมได้เลยไม่ต้องเติมแยกนะนี่คือระบบเชื้อเพลิงของตัวรถ Ford นั่นเองนะครับนี่คือดีไซน์การตกแต่งใส่เข้าไป งั้นให้ดูนะฮะถ้าเราดูจากภายนอกเน้นกันว่าแต่งสวยไหมแต่งหล่อไหมราคาต่างกันประมาณ สามแสน นะก็บอกเลยว่าจากที่พาดูนะครับมันหล่อทั้งคู่ถ้าพี่เน้นทรงเน้นหล่อนะรุ่นไหนก็ได้ของ Ford มันแต่งออกมาได้หน้าตาได้เหมือนกันหมดเลยนะอยู่ที่ตังของพี่นั่นเองนะครับส่วนที่พี่ต้องเลือกจริงๆพี่ต้องตัดสินใจว่าออปชันที่พี่ต้องใช้งานเครื่องยนต์ที่พี่ต้องใช้ลักษณะเกียร์ที่พี่ต้องใช้ออปชันอื่นๆกล้องสามหกศูนย์พี่ชอบไหม Adaptive Cruise Control นะครับ เรื่องของการออก outing นะ ตั้งโครงตั้งแคมป์ตรงนี้ก็จะอเนกประสงค์แล้วก็ support มากกว่านะฮะ ตัวนี้ก็ไอ้ราวหลังคาข้างบนนะแต่งหล่ออย่างเดียวมันทุกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พี่ต้องเลือกเอาให้มันเหมาะนะครับ แต่ถ้าเอาทรงเอาหน้าตามันแต่งหล่อตั้งแต่รุ่นนี้แล้ว แปดเก้าเก้า นะฮะ เอ็กซ์ แอล เอส ได้กระบะหล่อแน่นอนถ้าพี่เอาหล่อได้หมดความอเนกประสงค์มันมีของมันในตัว แต่มันก็คงไม่ cover เหมือนรถที่เป็นหนึ่งล้านสองแสนนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาท เอ้ย หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ในรุ่น Stormtrak แบบนี้นะ งั้นพี่เลือกเอาอยากได้ออปชั่นไหน แต่ความหล่อจัดให้ได้เหมือนกันหมดนะครับสำหรับกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้วันนี้ให้ดูเริ่มต้นกับตัวท็อปขับ สอง ที่เป็น Stormtrak เลยนะฮะพี่ๆที่สนใจอยากออกรถนะ เลือกไม่ถูกชุดแต่งไม่ถูกเงินมีอะเต็มเป๋าเลยแต่ไม่รู้จะแต่งยังไงนะครับโทรหาก๊อฟได้มาซื้อรถกับก๊อฟได้เลยเดี๋ยวส่งให้ถึงหน้าบ้านนะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะทีมชุมนุมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นรถแต่งต่อปีเนี่ยส่งกันนะครับเป็นพันคันงั้นเชื่อมือได้ช่างชำนาญการตกแต่งต่างๆ ปัญหาต่างๆ เราแก้ไขมาทั้งหมดแล้วนะครับยังไงชอบรถอยากออกรถฟอร์ดนะครับนึกถึงกอล์ฟตะวันได้วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ